ต่อยจูดเอาเอื้องใครถามมันเห็นนะครับพอเห็นก็ขึ้น
ตกจุดตกมองปลอดภัยไอ้เจอ
ครับ ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ใกล้ ตกใกล้ใกล้ได้หลายหลาย ขอทีมงาน สอพรพิมลในน้ำทรายขาวจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
จูดเอาเอื้อง
จูดเอาอึ้ง
จูดเอาเอื้องจูดเอาเอื้อง
เอาเมฆลิบ
ครับ
บ่เห็นบ่เห็น บ่เห็นยอดเลย เขาเมฆ เขาเมฆเขาเมฆที่รี่ สอราชวงศ์นะครับบังต่อไป
ก็ไปน้องเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพด้วยกันเด้อ จะขี่แห้งแล้วรถค่อยๆขี่
ครับอยู่ที่วาสนาบ้านนี้
โอ้พูดพูดพูด
ย่อยย่อยท่านย่อยย่อยท่าน
ว้าย พี่ มาซอดออกพี่บ้าน้นี่
โอ
โอ้ยตายหาแล้ว
ตัดซากนะครับ ด้านขวาของกลุ่มควันเด้อ
ครับเป็นบังไฟตัดซากนะครับ ครับหางโยโยโยแท่งขึ้นไปเด้อ ครับเป็นบังไฟตัดซากนะครับตัวเนี้ยลงมากว่าเนี่ยเป็นเหล้า ครับหางครับซากลงมาน้ำกันโยบ่องฟังงอๆนะครับ ครับติดฐานบ่ได้เลยค่ายนี้นะครับ ติดฐานบ้างใดนัดเนาบ้างนั่น
ด้านขวาของกลุ่มควันมาตลอดนะครับ
ครับผม
นี่ละ
ครับแจ้งเลยนะครับแต่แต่บ้างนี้กาลงใกล้ๆนี่ก็ยังลำบากแล้วนะครับบ้างรุ่น อ่าบ่เล่นกันเด้อพี่น้องเด้อเห็นทั้งเอาบ่เห็นแล้วนะครับบ่ให้เล่นกันนะครับ จุดถวาย เบิ่งให้ได้ในกรณีลงใกล้
สลาล่อนเลย
ครับ บัญญามกันเน่าภาคไปในบัญชีให้เบิ่งแน่ชี้ให้เบิ่งแน่บ่เอานะครับ เพราะว่าบังไฟมันมืดมันต้องเบิ่งในกล้อง
กล้องก็เบิ้งบ่ได้แล้วตอนนั้น
ครับ ครับกับเลข ตามระดับไม่พอหรอก
เล่นราคาได้ก็ไปใส่กระเป๋าไว้ซะ
ครับ ครับบ่มีเลขครับ
อ่าเนื้องัวน้อยเนี่ยอยู่สองโลมาเอาแน่นี่ มามามานี่อยู่น้ำผู้งามๆนี่ ผู้โชคผู้หมาน
โอ้ยขนาดตาเป่ายัง ยังบ่เห็นเลยนี่ ถึงเท่าหน้าหนา
ถ้าเพิ่นดีจุดถวายดอกเพิ่นดีจุดถวาย
ครับตัวตัวอย่าง
ครับจุดถวายเฮากะ มันลงใกล้ๆเฮากะแปดสิบคะแนน
หนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนสพพิมล
ขัดทรายขาวนะครับ
ผมจะขึ้นไปหากะทิเด้อบานเด้อ